นางสาวปิยนุช อุดมทวี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง สาขาการปกครอง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ นางสาวปิยนุช อุดมทวี ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้รับการแต่งตั้งเป็นครูคศหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านตราด อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติการสอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาประวัติศาสตร์ รายวิชาการป้องกันการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่หก กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ปฏิบัติการสอนรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติการสอนรายวิชา สุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ปฏิบัติการสอนรายวิชาศิลปะศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ปฏิบัติการสอนรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ปฏิบัติการสอนรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือสำรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และปฏิบัติการสอนรายวิชากิจกรรมชุมนุมเด็กดีพอเพียง ระดับชั้นประถมศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และปฏิบัติในหน้าที่พิเศษคือ ครูเวรประจำวันศุกร์ รับผิดชอบงาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ เจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน และผลงานด้านต่างๆ สำหรับการขอรับการประเมินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีวิทยฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย นางสาวปิยนุช อุดมทวี ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด เป็นคนมีระเบียบวินัย มีความประพฤติดี ประพฤติชอบในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทั้งในงานหลัก คือ การจัดการเรียนการสอนและงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ เป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนครู นักเรียนและชุมชน รักษาและส่งเสริมวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบังหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ การจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียนและบริบทของชุมชน เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือกออกแบบผลิตจัดหานำไปใช้ ประเมินผลและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเอง เพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น การเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาวิชาการต่างๆ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการ และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้นางสาวปิยนุช อุดมทวี ได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลเชิดชูเกียรติครูดีศรีนรงค์ เนื่องในวันครูอำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคุณธรรมระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบแห้งระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพ พันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การตอบปัญหาเบญจศีลเบญจธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก เนื่องในโครงการทำบุญร่วมมิตร ช่วงเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การตอบปัญหาเบญจศีลเบญจธรรม เนื่องในโครงการทำบุญร่วมมิตร ช่วงเข้าพรรษา ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีผลสอบมาตรฐานปลายปีของผู้เรียนเพิ่มขึ้น เฉลี่ยร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิทยากรโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้นักศึกษากศน.อำเภอสังขะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิทยากรโครงการจิตสำนึกในการยับยั้งตระหนักเรื่องภัยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและการทุจริตทางการเมือง และการทุจริตการเลือกตั้ง กิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียงในการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบคุณกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งให้เกิดผลดีแก่ราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และจะเป็นกำลังอันดีในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ